ภาษากายในห้องเนี่ย
ศาลเป็นไปอย่างรอบคอบและครบถ้วน
เมื่อวานเนี้ยที่ศาลท่านไต่สวนเนี่ยสำนักข่าวนำภาพไปเผยแพร่กันนะครับช่วงที่ท่านก็ค่อนข้างมีสีหน้าเคร่งเครียดอาจจะมีเม้มปากเบะปากบ้างก้มมองต่ำบ้างบางช่วงบีบนิ้วโป้งแล้วก็เหมือนกับที่เราวงเอาไว้มียาดมวางอยู่ใกล้ๆกัน
อาศัยอำนาจตาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมาตราสามสิบเอ็ด จึงให้คู่กรณีแถลงข้อ
สอบถามทางนักวิชาการกันหน่อย
ค่ะ
ว่าอวัจนภาษาหรือภาษากายที่นายกรัฐมนตรีแสดงออกเมื่อวานนี้น่าจะสื่อถึงอะไรได้บ้าง คุยกับอาจารย์ดรยุคลวัฒน์ภักดีจักรีวุฒิอาจารย์จากวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
การ หรือการเปลี่ยนแปลงที่มีบทบาทความสำคัญ ที่จะส่งผลเรื่องของความสัมพันธ์หรือประเด็นที่เกิดขึ้นอยู่เนี่ย
ท่านให้ความเห็นถึงท่าที
รัฐบาลควรมีความรวดเร็ว
บอก จริงๆนะ
แต่ความรวดเร็วไม่เพียงพออย่างเดียวต้องเป็นความรวดเร็วที่ถูกต้องและน่าเชื่อถือ
เรื่องของอวัจนภาษาหรือภาษากายที่ออกมามันก็แล้วแต่คนมอง
ค่ะ อืม
มันก็จะมีคนเชียร์และคนไม่เชียร์ถูกไหม
อืม
คนฝั่งไม่เชียร์ก่อนก็จะมองว่าไอ้กดดันไหม
ถ้ามองว่ารัฐบาลสอบตกไหมในเรื่องของการสื่อสาร
รู้สึกว่า อืมเขาดูกังวลอะไรหรือเปล่าแต่ถ้าถามคนฝั่งที่เชียร์นายกเป็น
ถ้ามองใน ครับ
เอฟ ซี ก็จะบอกว่าสงสารเห็นใจท่านคงเครียดท่านคงกดดันมากพอสมควรในการที่จะต้องไปถูกไต่สวน แต่เท่าที่ท่านอาจารย์ประเมินเบื้องต้นเนี่ยท่านบอกท่าทีกับการแสดงออกดูเปลี่ยนไปจากเดิมที่เคยวางภาพลักษณ์ไว้ว่าเป็นนายก Gen Y ก็จะมีความกล้าแสดงออกฉะฉานมั่นใจแต่ครั้งนี้เหมือนดูกดดันพูดอะไรไม่ออกเพราะทุกคำพูดมันจะกลายไปเป็นหลักฐานถูกไหมเพราะนี่คือชั้นศาลแล้วที่เราเคยคุยกันเล่นๆว่าอย่าพูดอะไรเลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวคำพูดของคุณจะกลายเป็นหลักฐานในศาลชั้นดีเลย
ค่ะ
อ่ะนี่ชั้นศาลแล้วจริงๆก็เลยเลือกที่จะเก็บสีหน้าเก็บอาการเลือกไม่ตอบคำถามใดๆของสื่อมวลชนด้วยเพราะกลัวเป็นประเด็น